อ๋อค่ะ ค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ Happy New Year นะคะ สวัสดีปีใหม่พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ เพื่อน เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ ไม่ว่าต่างประเทศหรือในประเทศนะคะ ทั่วหน้ากันเลยค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ วันนี้ก็มาสวัสดีทักทายปีใหม่ของเพื่อนๆนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ช่องอิ๋งยูทูป ค่ะ วันนี้ก็เลยมานะคะทำบุญอยู่เหมือนเดิมค่ะ ไม่ว่าปีใหม่ปีเก่านะคะ ช่องหญิง YouTube ค่ะ ไม่ว่าปีใหม่ปีเก่านะคะ ภารกิจของอาหญิงก็เหมือนเดิมค่ะ กว่าจะได้กลับบ้านนะคะ วันนี้ถือว่าทำบุญปีใหม่เนาะค่ะ ถูถูพื้นทำความสะอาดค่ะ
นี่นะคะอาหญิงก็แต่ละวันค่ะ บางทีก็เก้าโมงครึ่งค่ะ สิบโมง วันนี้ก็สิบโมงกว่าก็จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ กว่าจะได้กลับบ้านนะคะ วันนี้ก็เลยมาทักทายเพื่อนๆหน่อย วันนี้ทำความสะอาดถูพื้นถูโรงครัวนะคะ เนี่ยนายภายในโรงครัวของวัดป่าหนองกุงวรพารามค่ะอาหญิงก็มาทุกวันนะคะ มาทำบุญตอนเช้าเป็นเท่ากับถือว่าเป็นภารกิจนะคะ ก็อายุก็มากแล้วค่ะ ห้าสิบกว่าแล้วนะคะ ไปทำงานไหนก็ คงไม่ได้แล้วค่ะ ก็ทำเกษตรรายย่อยนะคะ ทำสบู่แชมพูนะคะ ทำของใช้ในครอบครัวนี่ค่ะ ทำเอง ทำใช้ด้วย ทำขายด้วยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆก็ญาติธรรมทั้งหลายก็กลับบ้านหมดแล้วนะคะ ก็เหลืออาหญิงค่ะ บางวันก็มี ถ้าพื้นสกปรกก็ถูพื้นก่อนนะคะ เนี่ยทำความสะอาดค่ะ เนี่ยโรงครัวของเราค่ะ ก็กว้างค่ะ ก็รู้สึกว่าโอเคกว้างขวางนะคะ แล้วทีนี้ก็เก็บถ้วยเก็บชามนะคะ เป็น ต้องเตรียมไว้นะคะ เราก็ต้อง ดูแลนะคะ ถ้วยชามต่างๆนะคะ พวกทัพพีพวก อะไรนะคะ เราล้างเสร็จแล้วเราก็เช็ด เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วเราก็เอามา คลุมไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ป้องกันขี้ฝุ่นนะคะ นะคะ ก็วันนี้ก็ถือว่ามาเอาบุญนะคะ ก็ฝากด้วยค่ะ ฝากช่องอิ๋งยูทูป ด้วยนะคะ เชิญมาเป็นกำลังใจ เชิญมา ค่ะ โน่นก็ล้างถ้วยล้างชามนะคะ ภายนี้ก็เป็นสถานที่ล้างถ้วยนะคะ วันนี้ก็เลยมาแชร์ค่ะ เป็นถือว่าเป็นภารกิจของอาอิงคนนึงนะคะ ที่ต้องดูแลความเรียบร้อยต่างๆนานานะคะ ภายในวัดนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยชวนเพื่อนๆมาทำบุญร่วมกันค่ะ ช่วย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 กันนะคะ ช่วยอิงด้วยค่ะ เพราะว่ากว่าจะได้กลับบ้าน กว่าจะได้ไปทำภารกิจอย่างอื่นนะคะ ก็เลือกเอาสิ่งสิ่งนี้ค่ะ ทำบุญ แต่ก่อนก็ทำงาน ตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตค่ะ งกๆเหมือนกันค่ะ นอนหลับตื่นเช้านอนดึกเหมือนกันค่ะ ทำงานกรุงเทพก็สิบเป็นสิบปีเลยนะคะ ทำงานอยู่แถวบ้านก็ร่วมจนอายุมากค่ะ ก็เลย ได้ออกจากงานนะคะ ก็มาทำปลูกผักสวนครัวอยู่อย่างพอเพียงนะคะ หาเงินทีนี้ก็มาทำช่อง YouTube นะคะ เพื่อที่ว่าจะได้เงินทาง YouTube เนี่ยแหละค่ะ เพื่อที่มาซื้ออาหารหวานคาวถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ถือว่ามาทำบุญร่วมกันนะคะ วันนี้อาอิงก็เลยมาเปิดตัวนิดนึงนะคะ ก็คือมาทักทายเพื่อนๆนะคะ ถือว่าใครที่เข้ามาชม ช่องอาอิง YouTube ที่ทำให้อาอิงได้มีเงินจาก YouTube เข้ามานะคะ ทุกบาททุกสตางค์ค่ะ ก็ เอามาตอนเช้าก็ซื้ออาหารหวานคาวมาทำบุญนะคะ ก็กว่าจะได้กลับบ้านนะคะ ก็ทำความสะอาดอะไร เรียบร้อยนะคะ ดูแล ดูแลต่างๆ ช่วยคุณแม่ชี ช่วยดูแลพุทธศาสนานะคะ ดูแลของสงฆ์นะคะ ความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ก็ มีญาติธรรมก็ ก็ช่วยกันนะคะ แต่เป็นที่สุดท้ายก็คืออาอิงก็จะกลับช้านิดนึง ก็ต้องถ้าพื้นสกปรกก็ถูนะคะ อันนี้ก็บรรยากาศหน้าวัดนะคะ ก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงหน้าโรงครัวนะคะ เนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มา เพราะว่าพ่อบ้านขี่รถยนต์ พ่อบ้านก็มาแต่เช้าตีห้าครึ่ง พ่อบ้านก็ออกมา จัดศาลาจัดอะไรช่วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ ก็เรา คือแล้วก็เหลือขัดห้องน้ำยังไม่ได้ ทำเลย เดี๋ยวจะได้ทำแล้ว ค่ะ จะได้ล้างเอาโชคเอาชัยนะคะ เอาโชคเอาชัยมานะคะ มาทำบุญ มาทำบุญร่วมกับอาอิงบ้างนะคะ มาเข้าชม มารับชมดูด้วยนะคะ มารับชมค่ะ ชมคลิปของอาหญิงนะคะ แล้วก็ ดูโฆษณาให้ด้วย แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าทำบุญจริงๆค่ะ กว่าจะได้กลับบ้านนะคะ วันนี้ก็ถือโอกาสคือขอความ กรุณานะคะ ขอร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะคะ ก็คือ อ่า ก็นะคะ ทุกอย่างที่ทำแต่ละวันนะคะ ก็มีทำบุญแล้วก็ไปทำสบู่แชมพูค่ะ นี่วันนี้ก็ถือว่าทำบุญร่วมกันนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องอิง YouTube เพื่อที่จะสร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ คิดสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาทุกประการค่ะ เดี๋ยวอิงก็จะถูบ้านต่อนะคะ เพราะว่าก็เหลืออยู่ตรงบริเวณนั้นนะคะ เพราะว่าเราดูแลของสงฆ์นะคะ ดูแลให้ทางวัดเพื่อความสะอาดเรียบร้อยค่ะ ผู้คนมามันก็ยิ่งช่วงนี้ช่วงโควิดนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้อง พึ่งพาตัวเองแล้วก็ ทำบุญเยอะๆค่ะ ค่ะ ยิ่งช่วงนี้โควิด สิบเก้า นะคะ ต้องพึ่งบุญกุศล เยอะๆค่ะ แต่ แต่อาหญิงก็ตัดสินใจหันมาพึ่งทางพุทธศาสนามา มาเก็บหอมรอมริบในการทำ ภารกิจในครัวแบบนี้ละค่ะทำความสะอาดทำอะไรบ้างล้างถ้วยล้างชามถูพื้นทำกับข้าวล้างห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือ ถือว่ามันก็ค่ะ ค่ะก็ ทำด้วยใจนะคะไม่ได้มีค่าจ้างอะไรทุกบาททุกสตางค์หาได้ก็ เพื่อที่จะมาซื้อ อาหารหวานข้าวที่อร่อยอร่อยถวายพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะค่ะวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอิง YouTube ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ช่องอิงได้สร้างคลิปต่อไปค่ะแล้วขอลาไปก่อนนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจง มีความสุขมากๆปีใหม่แล้วสองห้าหกห้านะคะก็คิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปนะคะ มี มีโชคมีลาภมีทรัพย์ทั่วหน้ากันนะคะสวัสดีค่ะ